ครับตามคำสัญญานะครับที่ จะบอกไว้ครับว่าผมมีผ้ายันต์ อีกหลายผืนนะครับของหลวงปู่ผาดนะครับสะสมมาเรื่อยๆนะ นี่ครับ แต่ส่วนใหญ่จะเป็น ที่ผมชอบนะ เป็นรุ่นเดียวครับอันนี้เป็น ผ้า ไม่ใช่กำมะหยี่นะครับรอบที่แล้วเป็นกำมะหยี่นะครับนี่ นะ เป็นผ้ายันนะครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นรุ่น ที่ระลึกพัทธสีมานะครับนี่ผูกงามพัทธสีมานะครับปี51นะครับ หลวงพ่อผาดครับผมนี่ ที่เด็ดครับ ผืนนี้นะ ที่เด็ดผืนนี้นะครับผมซื้อมาก็ <coughs> ราคาแพงพอสมควรครับนี่ฮะ ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะแดงๆเป็นรอยจานนะครับนี่ <coughs> อันนี้ผมเคยถามจากผู้ขายนะครับเขาบอกว่า ได้ให้หลวงปู่จานนะนี่นะ เป็นยันอะไรผมไม่แน่ใจนะครับนี่ ใครรู้ช่วยตอบด้วยนะครับว่าเป็นยันใดเนาะ ครับนี่ อันนี้ถือว่าสวยครับเพราะว่า เป็นพิมพ์เนาะน่าจะพิมพ์ ชัดครับนี่ถือว่าชัดรูปหลวงปู่ชัดนะ มีจานนะครับผืนนี้ ซื้อมาเช่ามานานแล้วนะครับไม่รู้ว่าราคาเท่าไรจำไม่ได้นะ นี่ ชัดทุกตัวครับ เห็นไหม ว่าจะใส่กรอบนะครับก็ไม่ได้ใส่กรอบสักทีเนาะ นี่ ก็พับไว้ก็ไม่ดีนะครับพับไว้แบบนี้ ก็จะเป็นรอยนะแต่ว่าเดี๋ยวใส่กรอบใช้น้ำยา คลิกน้ำยาอะไรนะน้ำยาที่ไว้ใส่กับผ้ายันเนาะตึงนะครับมันก็จะ เดี๋ยวก็จะสวยเองนะ อันนี้ช่างที่เป็นน้องนะเคยบอกมานะครับ นี่ มีอีกผืนครับ นี่เดี๋ยว ขออนุญาตเก็บผืนนี้ก่อนนะฮะ นี่ครับอีกผืน นี่ฮะผืนตัวนี้เก่ากว่าตัวเมื่อกี้นะ เห็นว่าเขาไปติดข้างฝาแล้วนะครับตัวนี้แล้วก็แกะมา ก็จะมี ร่องรอยนะครับนี่ร่องรอยกาวนะ กาวสองหน้านะ ก็ซึ่งอันนี้ได้มาไม่แพงเท่าไหร่ ตามสภาพนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกผ้าอะไรผมไม่แน่ใจนะที่เป็นมันๆเงาๆนะครับ อันนี้ นี่ ก็ คมชัดดีครับแต่ ผมสังเกตนะน่าจะ เหมือนจะคนละบล็อกนะครับบล็อกสกรีนนะ นี่นะฮะ ผมมีความรู้สึกว่ามัน ตัวมันไม่ค่อยหนานะ นี่ฮะตัว เส้นจะเล็กกว่านะครับ นี่นะฮะ แต่ก็ ความคมชัดนะ ความคมชัดนี่ฮะให้เปรียบเทียบให้ดูนะ นี่ครับนี่ อันนี้คมชัดกว่านะครับนี่ เส้นใหญ่กว่านะครับดูให้เปรียบเทียบกันนะนี่ เดี๋ยวนะ นี่ฮะนี่ เปรียบเทียบนะครับ เส้นใหญ่กว่าเนาะ เส้นใหญ่กว่าก็จะสวยอีกแบบหนึ่งก็จะดูเต็มๆนะครับส่วนเส้นเล็กนะฮะ เส้นเล็กแบบนี้ก็ คมดีนะฮะนี่ เส้นเล็กคมๆเลยนะครับดู นี่นะฮะ คิดว่าไม่น่าจะใช่บล็อกเดียวกันนะผมอันนี้สันนิษฐานนะครับอันนี้เพราะว่าผ้าน่าจะทำออกมาเยอะ นะครับแต่สำหรับผม ก็ไม่ค่อยเห็นใครเอาออกมาโชว์เท่าไหร่นะ แต่น่าจะเยอะแล้วครับเนี่ยครับเพราะมันเป็นที่ระลึก นะครับงานผูกพัทธสีมานะฮะ <coughs> น่าจะ มีเป็นหมื่นๆผืนนะผ้ายันนะแต่ผมไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนหมดนะครับ อันนี้เป็นสีทองนะครับนี่สีทองนี่ นะโดนแดดแล้วประกายทองออกนะครับ ผืนที่สองนะครับผ่านไป จะมีผืนที่สามนะครับเดี๋ยวขออนุญาต นี่ครับผืนที่สามน่าอยู่ในนี้ไหมผมจำไม่ได้ อ๋ออยู่ในนี้ครับ นี่ฮะ อันนี้เป็นสีแดงนะครับพับใส่ในนี้ไว้ อันนี้ก็เช่ามา ก็ พอสมควรนะครับ <laughs> เพราะว่าไม่ผ่านการใช้นะอันนี้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับนานนะครับเช่ามาได้หลาย ปีแล้ว สีแดงแรงฤทธิ์ครับนี่ อันนี้จากการสันนิษฐานน่าจะเหมือนกับบล็อกตัวแรกนะครับ นี่เป็นบล็อกแรก เป็นบล็อกของตัวแรกนะ ที่ว่าเข้มๆนะครับนี่ คือบล็อก ทำไมผมถึงว่าเข้มนะครับ ติด เป็นหนาครับตัวหนาเนาะแล้วก็เข้มนะ นี่ฮะ นี่ฮะ ก็จะมีลายเปื้อนนิดนึงแต่ว่า ตัวนี้ไม่ผ่านการใช้นะ นี่ ไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ แต่ พับไว้ครับผมไม่มีที่เก็บเนาะผมก็เลยพับไว้ ไม่รู้ว่ารีดได้หรือเปล่านะครับอันนี้ สอบถามผู้รู้นะครับไม่รู้รีดได้ไหม อันนี้หนึ่งผืนนะสองผืนนะครับแล้วก็นะครับ เหลืองๆนั่นที่เป็นกำมะหยี่นะครับหนึ่งนะครับ เป็นสี่นะ สะสมไปเรื่อยๆครับนี่ ด้วยความเสน่หานะครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ